สวัสดีครับ วันนี้ก็พามาดู รุ่น ยี่สิบสี่ โวลต์ หนึ่งร้อยห้าสิบ แอมป์นะครับผม สอง แบบ สอง สไตล์นะครับผม นี่นะครับ ดูแบบแรกนะครับ ตัวนี้จะใส่ Bms ขนาด หนึ่งร้อย แอมป์นะครับผม Active Balance ก็ แปด แอมป์นะครับผม เห็นไหมครับ แบต หนึ่งร้อยห้าสิบ Bms หนึ่งร้อย มันขึ้นอยู่กับการใช้งานนะครับผม ถ้าเราใช้งานไม่หนักครับผม ก็ save เงินเรานะครับ ก็ใช้ Bms ตัวเล็กลงมานิดนึง อ่า ก็อยู่ได้ครับผม ต่อไปก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับผม ตัวนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ แอมป์เหมือนกันครับ แต่ใส่ Bms หนึ่งร้อยห้าสิบ แอมป์เท่าแบตเลยครับผม ตัวนี้ใส่ Bms หนึ่งร้อยห้าสิบ แอมป์เท่าแบต อ่า ตัวนี้ใส่ Active Balance แปด แอมป์นะครับผม ไว้ข้างๆนะครับผม จัดได้ติดกันอย่างนี้ก็สวยงามดีนะครับผม ส่วนตัวนี้เอา Active Balance ไว้ข้างหลังนะครับ เพราะว่า Bms มันใหญ่นะครับผม เอามาใส่ตรงนี้แล้วมันมีพื้นที่เหลือนิดนิดเดียวนะครับผม ก็เลยจัดเอา Active Balance แปด แอมป์เอาไว้ข้างหลังนะครับผม เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ แอมป์เหมือนกัน แต่ต่างกันที่ Bms นะครับผม ขึ้นอยู่กับการใช้งานของเรานะครับผม ใช้งานเกิน หนึ่งร้อย แอมป์ก็เอาไป หนึ่งร้อยห้าสิบ แอมป์ Bms นะครับ ใช้งานไม่ถึง หนึ่งร้อย แอมป์ก็เอาตัว หนึ่งร้อย แอมป์ก็พอครับผม ก็ save กระเป๋าเราไปได้เยอะครับผม นี่นะครับ ถ้าอยาก save อีกก็ปรับตัวนี้ลงเหลือ ห้า แอมป์ก็พอครับผม นี่นะครับ โอเคครับ ต่อไปเรามาทดสอบรุ่น สี่สิบแปด โวลต์ สองร้อยแปดสิบ แอมป์นะครับผม ตัวนี้ก็พร้อมส่งแล้วนะครับ เดี๋ยวมาทดสอบก่อนนะครับผม ก็ที่จะมาทดสอบก็มาทดสอบ Bms ขนาด สองร้อย แอมป์นะครับ ตัวนี้ก็เห็นไหมครับ Active Balance สิบหก เอส นะครับผม ตัวนี้บัลลุ่มเลยครับ นะครับ อ่า เรามาทดสอบนะ ผมได้ทำการต่อสายออกมานะครับผม ปึ๊บ นี่นะครับ เอามาทดสอบข้างนอกกันนะครับผม ทดสอบเชื่อมดูนะครับผม แต่คิดว่ามันคงจะแรงแรงนะครับผม แรงมาก เชื่อมก็น่าจะ เดี๋ยวมาทดสอบดูนะครับ อืมโอ้ เห็นไหมครับ แรงจนเชื่อมไม่ได้นะครับผม ไฟแรงมากครับผม เดี๋ยวจะทำให้ดูใหม่นะครับผม โอ้โห เห็นไหมครับ อือหือ ทะลุหมดเลยครับผม แรงเกินครับโอ้โห โอเคครับ ทดสอบ Bms ขนาด สองร้อย แอมป์ขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคครับผม อ่าเรากลับมาดูที่แบตเตอรี่กันนะครับ ตัวนี้ก็มีวัตต์อยู่ที่ สิบสี่ กิโลวัตต์นะครับผม ก็ใช้ขับแอร์ทั้งคืนได้สบายๆครับผม ก็เทียบเท่า สิบสี่ หน่วยของการไฟฟ้านะครับ นี่นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวคลิปหน้าก็จะมาทำการประกอบสองลูกนั้นนะครับผม โอเคครับ